วิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในส่วนของบทที่3นะครับเรื่องของแนวคิดเศรษฐกิจยุคพาณิชย์นิยม ลักษณะสำคัญของยุคพาณิชย์นิยมนะครับเดี๋ยวเราจะมา ลองดูนะครับเขาบอกว่าใน ปรัชญาของลัทธิพาณิชย์นิยมเนี่ยก็เชื่อว่าประเทศเนี่ยที่จะร่ำรวยและมั่งคั่งได้เนี่ยต้องมีดุลการค้าที่เกินดุลนะครับดุลการค้าเกินดุลก็หมายถึงว่า มีการส่งออกมากกว่าการนำเข้านะครับเพราะการส่งออกเนี่ยเป็นรายรับของประเทศส่วนการนำเข้าเนี่ยเป็นรายจ่ายนะครับ เขาบอกว่าเมื่อประเทศเกินดุลเนี่ย ก็จะมีทองคำไหลเข้าประเทศมามากนะครับคือในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกก่อน ว่าเขาใช้ทองคำเนี่ยในการที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับเขาบอกว่าเมื่อประเทศมีทองคำไหลเข้ามามากผลที่ตามมาคือประเทศก็จะมีความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นนะครับเขาต้องดำเนินนโยบายเพื่อให้ประเทศเกินดุลตลอดเวลาสิ่งนี้แหละครับที่จะต้องให้รัฐบาลเข้ามาช่วย หรือไม่ก็ออกกฎหมายอะไรพวกนี้ในการที่แบบเอาเปรียบคู่ค้าหรือว่ากีดกันคู่ค้า เพื่อให้ตนเองเนี่ยได้เปรียบดุลการค้านะครับหรือแม้กระทั่งมาตรการทางทหารที่ไปใช้กับประเทศคู่ค้า แนวคิดนี้นะครับเป็นแนวคิดที่จริงแล้วมันผิดนะครับเพราะว่า เมื่อทองคำไหลเข้าประเทศมากๆมันทำให้ปริมาณเงินสูงขึ้นใช่ไหมพอปริมาณเงินสูงขึ้นเนี่ยราคาสินค้าก็สูงขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับอำนาจซื้อของเงินเนี่ยก็เลยน้อยลง อย่างเช่นนะครับเดิมเนี่ยมีเงิน10 บาทใช่ไหม ก็สามารถซื้อสินค้าได้เท่ากับ10 ชิ้นต่อมาเนี่ยเงิน10 บาทเหมือนกันแต่ซื้อสินค้าได้เท่ากับ5 ชิ้นเพราะราคาสินค้ามันแพงขึ้นไง ก็เท่ากับว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ยค่ามันน้อยลงนะครับ ต่อมาเรามาดูหลักสำคัญของปรัชญาลัทธิพาณิชย์นิยมกันบ้างนะครับ ก็เขาจะบอกว่าประเทศจะมั่งคั่งได้เนี่ยก็ต้องมีอะไรเอ่ยมีโลหะทองคำเงินอะไรพวกนี้นะฮะพวกโลหะของที่แบบหายากโลหะมีค่าต่างๆเขาบอกว่าเขาจะต้องสะสม เพื่อทำให้ประเทศมั่งคั่ง2นะครับก็คือได้เปรียบดุลการค้า ก็คือต้องมีสินค้าเนี่ย นำเข้าน้อยกว่าสินค้าส่งออกนะครับ3นะครับเขาบอกว่า เราควรที่จะใช้วัตถุดิบในการผลิตเนี่ยในประเทศ แล้วก็ จำกัดปริมาณวัตถุดิบในประเทศเนี่ยอย่าส่งออกไปนอกประเทศนะครับอันนี้ก็ เท่านี้ฮะ ก็ข้อ4เรามาดูกันนะครับ ก็คือว่า ต้องเอาผลประโยชน์เอาเปรียบนะครับจาก แดนอาณานิคมก็คือในยุคนั้นนะครับก็อาจจะมีการล่าอาณานิคมกัน แล้วก็ต้องผูกขาดการค้ากับดินแดนอาณานิคมด้วยนะฮะ ข้อที่5ครับ เขาบอกว่า ต้องยอมให้ธุรกิจในประเทศมีการค้าขายแบบระบบเสรีโดยไม่เห็นด้วยนะเมื่อรัฐบาลเนี่ยจะมาเก็บภาษีภายในประเทศ ข้อที่6นะครับประเทศเนี่ยจะมั่งคั่งได้ก็ต่อเมื่อรัฐบาลเนี่ย มีความเข้มแข็งและควบคุมธุรกิจภายในประเทศได้ ข้อที่7นะครับข้อสุดท้ายเขาบอกว่า ลัทธิพาณิชย์นิยมเนี่ยก็สนับสนุนให้เกิดความมั่งคั่งของประเทศแต่ไม่ได้เล็งเห็นนะครับว่าประชาชนมันจะอยู่ยังไงจะอยู่ยังไงจะอยู่ดีไหมมีความมั่งคั่งหรือเปล่าสังเกตได้เพราะว่าเขาจะเน้นให้มีประชากรมากๆแล้วประชากรส่วนใหญ่เนี่ยทำงานหนัก โดยที่ค่าแรงอยู่ในระดับต่ำและอีกอย่างหนึ่งของลัทธินี้นะครับก็ส่งเสริมการที่มีกองทัพเข้มแข็งไปต่อสู้ยึดอาณานิคมแล้วไปเอาเปรียบเขามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เมื่อกี้เราพูดถึง ลักษณะของพาณิชย์นิยมแล้วใช่ไหมครับตอนต่อมาเนี่ยเรามาดู ลักษณะนโยบายของเขากันบ้างลักษณะนโยบายของเขาเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือว่า ข้อที่1เลยนะครับนโยบายเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกประเทศ ก็คือว่าประเทศเนี่ยจะมั่งคั่งได้ก็ต่อเมื่อประเทศต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานปฏิรูปภาษีลดอัตราภาษีให้แก่ภาคธุรกิจหรือเอกชนของประเทศนะครับ แล้วก็ต้อง ขยายรองรับการขยายตัวของธุรกิจด้วย ก็คือว่าต้องมีแรงงานเพียงพอครับ ข้อที่2เนี่ยก็ นโยบายเกี่ยวกับ ภายนอกประเทศเขาบอกว่าประเทศเนี่ยจะมั่งคั่งได้ก็ต่อเมื่อประเทศเนี่ยต้องกำหนดนโยบายอย่างใดอย่างหนึ่งให้ประเทศมีการค้าเกินดุลอยู่ตลอดเวลา และต้องหาผลประโยชน์เนี่ยจากประเทศ อาณานิคมของตัวเองให้ได้มากที่สุดด้วย ลัทธิพาณิชย์นิยมนะครับก็ได้แพร่ขยายไปยังหลายๆประเทศนะครับหนึ่งในประเทศที่เขา รับเอาลัทธิพาณิชย์นิยมมาใช้เนี่ยก็คือโปรตุเกสเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าโปรตุเกสเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงบ้าง โปรตุเกสเนี่ยเขามีแนวคิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้าควบคุมการค้าระหว่างประเทศทุกชนิดเพื่อให้ได้เปรียบดุลการค้านะครับ แล้วก็ความมั่งคั่งของโปรตุเกสเนี่ยวัดได้จากโลหะมีค่าเช่นทองคำแล้วก็เงินนะครับ อีกประเทศหนึ่งนะครับที่ เคียงคู่มากับโปรตุเกสก็คือสเปนเพราะสเปนเนี่ยก็รับแนวคิดของโปรตุเกสมาใช้ปฏิบัติตามโปรตุเกสเลยครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือว่า ในประเทศเนี่ยมีปัญหาทั้งหนี้สาธารณะเงินเฟ้อรุนแรงแล้วก็ทำสงครามในประเทศแล้วก็นอกประเทศครับ ต่อมาเรามาดูเนเธอร์แลนด์กันนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามีแนวคิดธีมหลักของเขาเนี่ยก็คือจัดตั้งบริษัทแห่งหนึ่งเพื่อช่วยดูแลผลประโยชน์ของรัฐในดินแดนอาณานิคมนะครับ แล้วก็มีการขายหุ้น และยอมให้มีการค้าโลหะอย่างเสรีเพื่อประโยชน์ต่อการค้าระหว่างประเทศ แล้วก็วงเล็บว่าไม่มีการเก็บภาษีด้วยนะครับ ก็คือการค้าโลหะเสรีแล้วก็ไม่มีการเก็บภาษีนะครับ ต่อมาเรามาดูลัทธิพาณิชย์นิยมของอังกฤษกันบ้างนะครับ อังกฤษเนี่ยเขามีแนวความคิดที่ต่างจากสเปนและโปรตุเกสเขาให้ความสำคัญ ด้านการผลิตมากกว่าการบริโภคนะครับ สาเหตุที่ทำให้เขามีแนวคิดที่ต่างจากสเปนและโปรตุเกสคือ ว่าเขาเชื่อว่าความมั่งคั่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสะสมโลหะมีค่าหรอกแต่ว่า ควรจะใช้โลหะมีค่าเนี่ยในการขยายการค้ามากกว่า ซึ่งนโยบายหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกภาษีนำเข้าเก็บจากประเทศคู่ค้าอื่นสูงกว่าเก็บจากประเทศตัวเองนะครับ เรามาดูของฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ ลัทธิพาณิชย์นิยมของฝรั่งเศสเนี่ยเขาเน้นให้ มีประสิทธิภาพในการผลิตและก็ให้เงินอุดหนุนภาคอุตสาหกรรมครับ แล้วที่สำคัญนะครับคือเขามีการนำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต แล้วก็พวกกำแพงภาษีตั้งให้สูงนะครับแล้วก็เน้นการส่งออก เพื่อทำให้ประเทศมีดุลการค้าเกินดุลอยู่เสมอ หลังจากที่เราดูในเรื่องของนโยบายของ ประเทศต่างๆที่รับเอาแนวคิดพาณิชย์นิยมมาใช้นะครับต่อมาเรามาดูนักคิดที่มีอิทธิพลเลยนะครับของลัทธิพาณิชย์นิยมก็มี4ท่านนะครับท่านแรกก็ได้แก่เจอรัลมาไลนะครับ เจอรัลมาไลเนี่ยก็เป็นคนที่มีผลต่อลัทธิพาณิชย์นิยมเลยนะครับก็เพราะว่าเขามีแนวความคิดว่ารัฐเนี่ยต้องเข้าแทรกแซงเพื่อให้เกิดผลดี ต่อระบบเศรษฐกิจนะครับ ก็เน้นพวกการค้าแล้วก็การแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ คนที่2นะครับเอ็ดเวิร์ดมิเชเดน เขามีแนวคิดดังนี้ครับคือว่า ประเทศเนี่ยมันต้องดำเนินนโยบายการค้าเพื่อให้ประเทศเนี่ยได้เปรียบดุลการค้าอยู่เสมอ เพื่อให้ประเทศมีความมั่งคั่งนะครับแล้วก็ การส่งออกสินค้าที่ผลิตในประเทศเนี่ยก็จะทำให้คนยากจนเนี่ยหมดไป คนที่3นะครับแอนโตนิโอเซรานะครับ เขาก็มีแนวคิดดังนี้เขาก็มีแนวคิดที่แบบ ประเภทว่า ดุลการค้าเนี่ยนะไม่ได้ประกอบไปด้วยสินค้าแต่ยังประกอบไปด้วยบริการการเคลื่อนย้ายเงินทุนนะครับ แล้วเขาก็เน้น การผลิตสินค้าอุตสาหกรรมมากกว่าการเกษตรเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน คนที่4นะครับโทมัสมุนเขามีแนวคิดอย่างนี้ก็คือว่า ทองคำเนี่ยไม่ใช่เอามาเก็บสะสมแต่ทองคำเนี่ยต้องเอามาใช้เพื่อการขยายการค้ากับต่างประเทศมากกว่า แล้วก็ประเทศเนี่ยควรจะมีการเก็บภาษีนำเข้าในอัตราที่สูงแต่ภาษีส่งออกเนี่ยในอัตราที่ต่ำเพราะเป็นการเอื้อไงครับว่าต้องให้คนเนี่ยเน้นการส่งออกใช่ไหมครับ เพราะการส่งออกคือรายรับของประเทศการนำเข้าคือรายจ่ายของประเทศนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับในบทที่3นะครับเดี๋ยวก็ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ก่อนนะครับ